นักแสดงสาวเฌอปราง อารีย์กุลนะคะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ true 5G กับโฆษณาตัวใหม่ พร้อมชวนทุกคนมาร่วมสนุกถ่ายรูปแบบใกล้ชิด ฟินสุดๆ ใน แฮชแท็ก คบกันดีสักทรู Challenge ค่ะ พร้อมกับพูดถึงการร่วมงานกับพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะอย่างสาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนก และหนุ่มหล่อเซ้นต์ ศุภพงษ์ที่เข้ามาเสริมทัพความปังเข้าไปอีก พร้อมทั้งอัปเดตงานที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ด้วยค่ะ
คบกันดีกับ True Challenge คบกับใครดีนะ
คบกันไหม
ไว้มาเล่นกันเยอะๆนะคะ
ค่ะก็เป็นพรีเซนเตอร์ True ต่อนะคะ ดีใจมากๆเลยต้องขอบคุณทาง True มากๆนะคะ ที่ให้โอกาสตรงนี้นะคะ รวมถึงเห็นว่าเชอสามารถเป็นอ่าเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นคนที่พูดคุยเป็นภาพให้กับทาง True ได้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แคมเปญนี้ก็เป็น True ไฟว์ จี ที่ได้รับต้อนรับพี่ใบเฟิร์นมาเป็นพรีเซนเตอร์อีกหนึ่งท่านด้วยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจอกันเลย <laughs> ช่วงถ่ายทำเป็นช่วงที่โควิดพอดีก็เป็นการถ่ายแบบเขาทางทางทีมงานที่ทำเก่งมากๆเลย เพราะว่าเขาถ่ายกันคนละคัทแต่เอามาต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเก่งมากๆเลยต้องแบบว่าชื่นชมมากเห็นในตัวโฆษณาแล้วแบบว้าวหนูเจอเซนแวบหนึ่งค่ะ ตอนตอนที่แบบเปลี่ยนกันว่าหนูเสร็จแล้วเซนมาถ่ายทำต่ออะไรอย่างเงี้ยเจอแป๊บเดียวเองค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะเพราะว่าว้าวทุกคนก็มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็แบบว่า อ่าหนูยังไม่เคยร่วมงานด้วยเลยก็เลยดีใจที่ที่ได้มาร่วมงานกันในโฆษณาตัวนี้ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์แต่ละคนนะคะ แล้วก็มีแบบว่า เลือกได้ใครก็จะแบบถ่ายรูปคู่กับคนนั้นได้ในเพลงคบกับ True อะไรอย่างนี้ค่ะ
อื ม
<laughs> ซึ่งเพลงเพราะมากเลยต้องชื่นชมมากๆ เข้าไปส่องมันนิดเดียวเองค่ะ คุณแม่เล่นด้วยค่ะ <laughs> พาคุณแม่เล่นแล้วแม่ก็ทำยังไงอะเชื่อทำไมแม่ทำไม่ได้เชื่อสักทีเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าอ่ะแล้วพอทำให้ได้ปุ๊บแม่ก็ไม่โพสดีกว่า แม่หน้าไม่สวยหนูก็แบบอ้าว
เอ้า
<laughs> สนุกดีค่ะกว่าจะได้ตัวเองก็ อ่ะได้ได้ตามหนูได้เซนใช่ไหมคะ ตอนแรกก็แบบอุ๊ยได้ใครนะอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ๊สุ่มหลายรอบมากวันที่ก็ได้พี่ใบเฟิร์นบ้างได้ไบรท์บ้างได้เซนบ้างได้ตัวเองด้วย <laughs> หลายๆคนตอนนี้ก็เข้ามาเล่นกันเยอะขึ้นเนาะเชอก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สั้นๆ แล้วก็เล่นกันได้สนุกสนานมาถ่ายรูปแอคเล่นๆนิ่งๆแล้วก็มาถ่ายรูปคู่กับเชอได้อยากให้ทุกคนได้แบบไปไปถ่ายรูปคู่กับเชอในลุคแบบนั้นก็มาเล่นใน TikTok Hashtag Challenge คบกับ True กันได้นะคะ
ขอบคุณนะคะเฌอปราง ขอบคุณมากหนู
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ